Trainee A เตรียมเดบิวต์เป็นศิลปินเต็มตัว หรือนี่จะเป็นชื่อวงอย่างเป็นทางการ ระยะเวลาที่จะเดบิวต์เป็นศิลปินก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะสำหรับ Trainee A เด็กฝึกน้องใหม่จากค่าย Big Hit Music ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมมีโพสต์หนึ่งในชุมชนออนไลน์ ได้รับความสนใจเป็นพิเศษหลังจากมีการคาดเดาเกี่ยวกับชื่อบอยกรุ๊ปน้องใหม่ของ Big Hit Music และแนะนำสมาชิกทั้ง เจ็ด คนตามการยื่นขอเครื่องหมายการค้าภายใต้ Big Hit Music ซึ่งมีชื่อที่ลงทะเบียนไว้คือ Aloner Association ทำให้แฟนๆ คาดว่าน่าจะเป็นชื่อบอยแบนด์วงใหม่ของค่าย ก่อนหน้านี้ได้เปิดเผยสมาชิกของกลุ่มทีละคนและยืนยันว่ากลุ่ม Trainee A ซึ่งประกอบด้วยสมาชิก เจ็ด คน ลีโอ ซังวอน เจมส์ จีฮุน เจเจ อูชาน และยอด โดยยอดเป็นสมาชิกที่อายุมากที่สุดที่เกิดในปี สองพันสอง และจีฮุนคือสมาชิกอายุน้อยที่สุดที่เกิดในปี สองพันหก เอาเป็นว่าจะใช้ชื่อนี้หรือเปล่าคงต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ สำหรับคลิปข่าวนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ